ครับยังอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาติดตามโครงการดีๆของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 11 สุราษฎร์ธานีก็ได้รับสมัครช่างไฟฟ้านะครับเข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 ช่างไฟฟ้า เพื่อพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนให้เป็นช่างไฟฟ้าอย่างถูกกฎหมายนะครับ
ค่ะ
โดยนายปรีชาแก้วเกลือผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 11 สุราษฎร์ธานีก็ได้บอกว่าโครงการ 1 ตำบล 1 ช่างไฟฟ้า โดย PEA หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็ได้ร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกันส่งเสริมพัฒนาอาชีพช่างไฟฟ้าให้กับประชาชน ให้เป็นช่างไฟฟ้าประจำตำบล เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ และก็เป็นช่างไฟฟ้าอย่างถูกกฎหมายครับ
ซึ่งตอนนี้ค่ะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 11 สุราษฎร์ธานีเนี่ยเขากำลังเปิดรับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการรุ่นที่1ค่ะเปิดกันจุดรับ 25 คนเลยนะคะแล้วก็เปิดรุ่นที่2พร้อมๆกันไปด้วยนะคะอีก 25 คนตั้งแต่วันนี้เลยค่ะจนถึงวันที่ 25 สิงหาคมปีนี้โดยที่นี่กฎเกณฑ์เนี่ยต้องผ่าน3ขั้นตอนค่ะขั้นตอนแรกคือการฝึกอบรม2ค่ะก็ต้องไปทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานและก็3การประเมินความรู้ความสามารถทุกขั้นตอนนี้บอกกันดังๆว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะและก็ได้รับมาตรฐานอย่างแน่นอนค่ะไปฟังเสียงของท่านผอ.สพร11สุราษฎร์ธานีกันค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ได้มีการคิดโครงการ1ตำบล1ช่างไฟฟ้าขึ้นมานะครับซึ่งเป็นการต่อเนื่องมาจากที่ ได้ทำร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาแล้วตั้งแต่ปี 2560 นะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังรับสมัครผู้ที่สนใจนะครับ มีความพร้อมในเรื่องของวิชาชีพมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะครับเป็นช่างไฟฟ้าประจำชุมชนประจำตำบล หรือช่างไฟฟ้าทั่วไปนะครับแล้วก็ อาจจะจบการศึกษาระดับปวช.ขึ้นไปแล้วก็มีวิชาชีพด้านไฟฟ้าหรือผ่านการฝึกอบรมมาแล้วนะครับสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับทุกคนนั้นก็จะต้องผ่านกระบวนการฝึกอบรม ผ่านกระบวนการในการทดสอบมาตรฐานบริงานแห่งชาตินะครับแล้วก็ ไปเข้าสู่กระบวนการประเมินความรู้ความสามารถในการทำงานถือว่าเป็นช่าง ประจำตำบลที่ถูกต้องอย่างแท้จริงนะครับ ก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็เชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับอยากจะ เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็ติดต่อได้ที่สถาบันพัฒนาผลงานหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งผู้ที่จบฝึกอบรมแล้วเนี่ย การไฟฟ้ายังมี กล่องเครื่องมือให้ด้วย1ชุดนะครับในวงเงินประมาณ500 บาทครับสำหรับผู้ที่ ผ่านการฝึกอบรมครับ
ครับผมต้องเล่าให้ฟังนิดว่าเรื่องของช่างไฟฟ้านะครับเป็นวิชาชีพที่ได้รับการควบคุมนะครับบางคนบอกว่าฉันเดินเดินเป็นสายไฟไม่ยากนี่นะเดินเดินถึงกับตอก
ค่ะ อืม ไม่ใช่ว่าจะลากโต๊ะก่อนนะ
ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับการเป็นช่างไฟฟ้าที่ถูกต้องตามกฎหมายจะต้องผ่านการอบรมแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผ่านการทดสอบฝีมือนะครับมีการออกใบรับรองให้นะครับดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็จะเป็นการขยายเพิ่มจำนวนช่างไฟฟ้าที่ถูกต้องตามกฎหมายที่มีฝีมือที่มีมาตรฐาน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับให้มีในทุกตำบลเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ถ้าเกิดว่าเดินไม่เป็นเดินไม่ดีต่อไฟซึ่งมันไปจำไปทู่กันนักสัมผัสอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับทำให้เกิดอุบัติภัยเกิดอัคคีภัยกันได้
อืม ค่ะ
นะครับจึงเป็นวิชาชีพที่ได้รับการรับรองมาตรฐานแล้วครับตอนนี้
ก็เรียกว่าเป็นใบเบิกทางที่ว่าได้ทางภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติเรื่องหนึ่งตำบลมี5คนเนี่ย
ครับ ครับ
ต่อเดือนเนี่ยนับว่าเพียงพอต่อความต้องการนะ
หนึ่ง โครงการนี้เขาหนึ่งตำบล
อืมอ๋อหนึ่งช่างไฟฟ้า
หนึ่งคนอย่างน้อยหนึ่งช้างแต่ว่ารุ่นหนึ่ง25
อ่า
คนนะจะกระจายไปหลายๆตำบลว่าพนัน
อ๋อหลายๆตำบลใช่ไหมคะโอ้เป็นใบเบิกทางที่ดีเลยค่ะสนับสนุนนะคะก็ทีนี้คนที่ว่าอีเรียกใช้บริการก็ท่ามาเลยว่าในมีช่างในมีใบนี้กันบ้างนะใบรับรองจากสปร11กันบ้างนะคะ
ครับ ครับ อ่า ถ้า ครับ